ไปครับ เดี๋ยวเราไปที่อู่น้าเหลิมกันนะครับ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง ยี่สิบกว่าโลนะครับ ไป อ่า ตอนนี้อยู่ที่อู่น้าเหลิมแล้วนะครับ
ล็อกอยู่
กุญแจอยู่ตรงกลางเหรอครับ อ่า โอเค ก็จะมาติดแอร์นี่แหละครับ อู่น้าเหลิมนี่ ผมเคยดูใน YouTube นะ ก็ครับ พี่จิ๊บบอกว่าให้ติดตรงเนี้ยพี่
อืม
ดีไหม
ดีดี
ดีที่สุดเหรอครับ
เพราะว่า อ่า แนวยาวน่ะดี
อืม
พ่นหลังไปหน้าหรือหน้ามาหลังเนี่ยดี อันนี้มันขึ้นอยู่กับตำแหน่งแอร์รถด้วย
อือฮึ
เพราะถ้าอยู่ข้างหน้าอยู่มันก็จะอยู่ใต้แอร์รถนี้ตอนซ่อมแอร์รถมันจะลำบาก
อ๋อ จะเหนื่อย
เอองี้ถ้าแอร์รถอยู่ข้างหลังเราก็ติดข้างหน้าแอร์รถอยู่ข้างหน้าเราก็ติดข้างหลัง
อ๋อ แล้วนี่แอร์รถอยู่ข้างหน้า
เออเราก็ติดข้างหลังพ่นไปข้างหน้า
แล้วมันจะประมาณไหนครับ
เออมองเห็นหลังสบายครับ มองกระจกมาไม่เห็นแอร์เลย
ไม่ มันจะเกะกะเวลาเราขึ้นอะไรอย่างงี้ไหมครับ
อ่ายี่สิบหกสามสิบเอ็ดอ่ะ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์จากตรงเนี้ยเนี่ย
อ๋อ ก็ประมาณ
เกะกะถ้ามอไซค์ขึ้นนี่เกะกะแน่นอน
หนึ่งไม้บรรทัด
เออเออยี่สิบหกบวกห้า
แล้วข้างหลังมันจะเปลือยเลยเหรอครับ
เป็นเป็นไม้เนี่ยเป็นไม้
อ๋อ เป็นไม้
เดี๋ยวมันไม่มีให้ดู
มี มีตัวอย่างให้ดูไหมครับ
ในนี้ไม่มีเป็นไม้ในนี้มันติดข้าง
ก็คือนี่จะทำเป็นไม้ให้ผม
ไม่ผมเป็นโครงเหล็กยึดตรงนี้
อ่าฮะ
พาดไปนี้ แล้วสองอันอย่างนี้แล้วก็แปะมาแล้วมีแผ่นไม้ปิดแผ่นไม้ปิดตรงตัวแอร์
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อ
อืม
ผมถามหน่อยเนี่ย ตอนเนี้ยผมยังไม่ได้เริ่ม คือหมายความว่า
อืม
ผมจะต้องเอาอันนี้ออกไหมเวลาผมทำ
คุณจะทำเพดานไหมคุณจะทำฝ้าไหม
ก็แล้ว แล้วแต่เราเนาะ แล้วแต่เราใช่ไหมครับ
ใช่แล้วแต่คุณนะเพราะผมเอาคานเหล็กเนี่ยมันก็ยิงยิงทับไปเงี้ยหรือถ้าคุณจะออกก็ผ่าผ่าแล้วก็ยิงไปที่เหล็กแล้วคุณก็ไปออกที่หลังได้
อืม อ๋อเหรอนั่นเหรอจะยิงทับนี่ไปเลย
ใช่ถ้าคุณใช้นี่เดิมผมก็ทับไปอย่างนี้เลยเนี่ยเหล็กพาดไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
ก็ถ้าถ้าผมเอาออกก็เอาออกไป
เออถ้าออกผมจะได้ผ่าไปเลยไงแล้วก็ยึดกับเหล็กไว้คุณจะได้ออกง่ายไม่งั้น
อืม อ่า
ถ้าทับไปคุณก็เอาออกยากอีกนี้
โอเค งั้นผ่าไปเลยได้ครับเพราะว่าผมไม่ได้
เออเออ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดว่าจินตนาการว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหน
อ่าอ่า
แต่ว่าจะมาติดก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำต่อของผมเอง
อืมอืม อ่าแล้วก็คอมแอร์ก็อยู่มุมนี้
อยู่ข้างล่างเหรอครับ
คอมแอร์อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงพื้นเนี่ย
อ๋อเหรอ
คอมแอร์กับแผงวงจรแล้วก็คอยร้อนอยู่ข้างล่าง
อืม
คอยร้อนอยู่ข้างล่างคอย
เสียงมันจะดังเข้ามาในรถไหมครับถ้าคอมแอร์
ไม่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 ถ้าคุณมีเตียงมีอะไรก็ไม่ดังอ่ะ
อ๋อ
มามาฟัง
มา มาดูคันนู้นของเขา นี่
เนี่ยอยู่ที่เดียวกัน เนี่ยคอมแอร์อยู่มุมเนี้ย นี่มาฟังตรงนี้ฟังตรงกลางเนี่ย
อ๋อเหรอครับ อ่า
เนี่ยมีเสียงไหมล่ะ
โอ้
มีเสียงไหมล่ะ
ไม่มี
คอมทำงานอยู่
อ๋อ ก็จะเป็นแบบนั้น
ใช่เออเออนี่แหละแบบนี้ก็เออลืมไปมีตัวอย่างอยู่มา
อ๋ออ๋อ นี่คือเปิด เปิดไว้อยู่แล้ว
เปิดไว้
อันนี้ใช้แบตเหรอครับ
ไม่ไม่ใช้ไฟฟ้าแบตกำลังมา อ่ะ
อ๋อนี่
เนี่ยเป็นไม้เออเนี่ยคอม
อ๋อ
เนี่ยถ้าคุณมีเตียงมีปิดอย่างเงี้ยคุณ ก็เสียงประมาณเนี้ย
น่าเข้าใจละ
เนี่ยแบบนี้เลยเออแบบเนี้ย
อ่า
ลืมไปว่ามีตัวอย่าง
ก็จะไปยิงเหล็กแบบนี้เลย
อืมอืม
อ่าก็เดี๋ยวผมก็ไปเอาไม้ติดอะไรก็ได้
อ่านั่นแล้วแต่คุณเออเออเออ
แล้วแต่ผม อ๋อโอเค
เออ แต่ถ้า อ่าอันนี้แบบมีเตียงมีที่ปิดนะอ่ะไปดูแบบโล่งๆก็
อ้าวแบบโล่งๆโอ้มีหลายแบบ
ก็จะมีเสียง ก็จะมีเสียงหน่อยเพราะว่าแต่
แล้ว ทำอันนี้ให้ผมไหมครับหรือไม่ได้ทำ
อันนี้ต่างหากสองพันบาท ถ้าคุณจะเอา
อ๋อแล้วสายอะครับ
สายด้วยรวมสาย
อืมน่าสนใจ
อ่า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 นี่นะ
อันนี้คือลองระบบหมดเลยเหรอครับ
อ่าอ่า อันนี้แบบเปลือยๆอันนี้เดี๋ยวเขาก็ตีตู้ปิด
อื ม
แต่เสียงเนี้ยถ้ากลางคืนก็จะเบากว่านี้เพราะมันจะลดกำลังลง
อืม
แต่อันเนี้ยมันมันอะไรอ่ะข้างนอกมันร้อนมันก็เลยเร่ง
เย็นเฉียบเลย
เออมันก็เลยเสียงแบบนี้ แต่เดี๋ยวพอปิดเข้ามันก็เสียงแบบแบบเมื่อกี้แต่กลางคืนเสียงก็จะเบากว่านี้แน่นอน
อืม คือผมอาจจะทำจะเออทำเป็นไอแอร์ครับแล้วผมก็จะซื้อกล่องไฟของพี่จิบจิบอ่ะ
อืมอืม
ผมไม่ได้ทำเป็นแบบอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าได้
ก็คือใช้กล่องไฟเอา
เออก็สั่งสั่งจิ๊บ
เสียบได้
ถ้าเอาเอาสั่งเลยเพราะว่าจิ๊บมันก็สามอาทิตย์อ่ะ
อ่าผมสั่งแล้ว
เออเออเนี่ยแหละ
อ่าแล้วคันนู้นนะครับอย่างคันนู้น
คันนู้นคอมพิวเตอร์ก็ติดตำแหน่งคุณแหละแต่เขามีภายในแล้วมันเลยติดไปบนนี้ ก็ไปดูไปดูตรงนู้นเนี่ยมันเลยติดไปจากไอ้นี่เขามีภายในมา
อ๋อโอ้มันก็เตี้ยเลยเนาะ ถ้าถ้าอันนี้ก็คือ
ของผมไม่เตี้ยขนาดนี้ของผมเท่านู้นไง
แบบเดียวกับของผมรุ่นเดียวกับผม
เอออันนี้เขา ตอนแรกเขาใส่แอร์ ดี ซี มาแล้วมันไม่เย็นเขาเลยเอาออกนะอ่าน่ะประมาณน่ะมันก็อยู่ขอบล่างของแอร์
อืม
อ่ามันไม่ได้ต่ำลงมาเท่านั้น อืมอืม
อืมอันนี้เขาใช้เบาะอะไรครับ
บอกไอ้แบบล็อกไอ้ low bed ไงแบบ
อืม
แบบดึงดึงขึ้นไปก็เป็นที่นั่งอ่ะ
ซื้อที่ไหนครับเนี่ย
ไม่รู้เขา
ผมขอดูนี่หน่อยได้ไหม
ไม่รู้นะไม่รู้เขา
อ๋อมีห้องน้ำอาบน้ำในตัวเลย
อืม เออไม่ไม่รู้เขาเหมือนกัน
อืม สวยจัง
อืม
โอเคเข้าใจแล้วครับ
อืมอืมนั่นแหละ แล้ว แผงอ่ะของคุณ แผงอ่ะ แผงเนี่ย นี่พอคอม คอมอยู่ตรงเนี้ยแผงมันอยู่ได้สองที่
แล้วอย่างนิสสันล่ะครับของของของน้าฮะ
เออก็อยู่อยู่อยู่ข้างหน้าเพราะแอร์ผมอยู่ข้างหลัง อ่านี่มาดู
อ๋อ
อันนี้ผมอยู่ตรงนี้ เพราะว่าตู้แอร์รถอ่ะผมอยู่ข้างหลัง
อืม
อ่าผมก็เลยไอ้นี่อยู่ตรงนี้
อืม
แต่ถ้าตู้แอร์รถอยู่ตรงนี้มันก็ต้องมาอยู่ข้างหลังเออประมาณอย่างนั้น
อืม โอเค
อืมอืม
เข้าใจแล้ว
แล้วนี้ไอ้แผงเนี่ย รถคุณข้างใต้ไม่มีอะไรใช่ไหมแบบเดิมใช่ไหม แผงเนี่ยมันจะอยู่ได้สองที่ คือข้างล่างตรงเนี้ยหน้าล้อกับตรงยางอะไหล่
อืม
คือตำแหน่งที่ดีที่สุดก็คือที่ใกล้ที่สุดก็คือยางอะไหล่แต่คุณจะเสียยางอะไหล่ไป
อืม
ถ้าคุณยอมเสียยางอะไหล่ก็ตรงนี้ดี แต่ถ้าไม่ยอมเสียอะไหล่ก็ตรงหน้าหน้าล้อหลังขวาด้านล่าง
ได้ครับ
เออ
จะยางเสียยางอะไรไปก็ได้ครับ
เออเพราะตรงเนี้ยมันจะคือง่ายๆรถ Commuter รุ่นนี้พื้นมันจะเตี้ย
อืม
ไอ้แผงเนี่ยถ้ามันเตี้ยมากมันระบายได้ไม่ดีพอมันพ่นลงพื้นแต่ตรงยางอะไหล่เนี่ยมันจะสูงสุด
อ่า ครับ
มันจะระบายได้ดีสุด แต่นี้ยางอะไหล่ก็อาจจะต้องถ้ามี rack มีอะไรก็ต้องไว้บน rack หรือไว้ใต้เตียงอะไรสักอย่าง
อืม
ก็ต้องยอมเสียยางอะไหล่ไป
อืม
เออถ้างั้นน่าจะดีกว่า
เข้าใจละโอเค
เอองี้ถ้าถ้ายอมเสียยางอะไหล่ได้ก็ดีได้ทำตรงนี้
ได้ครับ
เออเออเพราะนั้นนี่มาอย่างนี้ ลงมาอย่างนี้คอมแผงวงจรลงไปยางอะไหล่
เราก็จะเห็นเป็นไอ้ท่อมันลงมา แล้วเราก็ไปปิดทับมันถูกไหมครับ
เออเออเออ อ่าเราทำภายในแล้วก็ทำเสาเสริมอะไรปิดไป
อืม
เออ ตอนทำภายใน
แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็จะเว้นที่ให้ผมเพื่อไปทำ
ก็เตียงมันจะสูงแค่สามแปดคุณก็ทำเตียงสี่สิบทับไปเลย ถ้าจะทำเตียงนะ
อืม
หรือไม่งั้นทำเคาน์เตอร์กว้างเท่านี้แล้วก็ยาวไปอย่างนี้ก็ได้
อ่า เป็นเคาน์เตอร์
อ่าเป็นเคาน์เตอร์ขึ้นมาเหมือนรถคันนั้นอ่ะ
อ่า
เป็นเคาน์เตอร์สูงขึ้นมาอย่างนี้ไอ้นี่ก็อยู่ในนั้นไอ้ไอ้คันนั้นก็เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู ไอ้ Commuter อ่ะคอมอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
เออเออนั่นแหละทำเป็นเคาน์เตอร์ปิดก็ได้
เราก็ service อย่างนั้นได้
เออเออเออ
โอเคครับไปดูอีกที <laughs>
อ่าไปดูอีกทีเมื่อกี้ไม่ได้เดินไปเดินมา ไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้เปิด
ไม่เป็นไรครับ
เออ
อ๋อเขามาซ่อมไว้เหรอครับ
เขามาเปลี่ยนแอร์ตอนแรกเป็นแอร์ ดี ซี มันไม่เย็น
อ๋อก็เปิดเป็นเคาน์เตอร์ก็เปิด service ง่ายเลย
นี่ไงเออเนี่ยเนี่ย
ถ้าอย่างนี้เวลา service ก็
ก็ทำได้
ได้เลยไหมครับ
ได้ได้ เนี่ยคุณก็ทำเป็นเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยเนี่ยมองไม่เห็นด้วย
อืม อืม
อืมเนี่ยก็เป็นเคาน์เตอร์กว้างเข้าแอร์เนี่ยก็ยาวอย่างเงี้ย หรือจะทำเป็นเตียงเสมอไปอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่
อืมโพเอ่อมาครับ อ๋อ ก็คือของน้าเหลิมมี มีอันนี้
อ่า
ก็คือระบบ ระบบ เอ้ยเปิดไงเนี่ย
เปิดเปิดงั้นแหละเออ แล้วก็มันจะมีปลั๊กให้
อ๋อ
ถ้ามี power plug ก็เสียบไฟข้างนอกมันก็จะโผล่ข้างใน
power plug คืออันนี้
อ่าอ่าแล้วเราจะได้ไม่ต้อง
อุ้ยชี่
เราจะได้ไม่ต้องลากสายเข้าไปในรถไง
อ่าฮะ
เสียบปุ๊บก็จะมีเนี่ยอยู่ข้างในอย่างนี้ แล้วเราเอาปลั๊กแอร์เสียบนี้ ถ้ากรณีจะใช้แบตเตอรี่ก็เอาปลั๊กสีน้ำเงินก็ไปเสียบกับกล่องแบตก็ใช้ได้เลย
อืม
อ่าเออเออนั่นแหละ ทีนี้ต้องคุยกันก่อนว่า กล่องแบตจะไว้ไหน ไอ้ปลั๊กเนี้ยผมจะได้ทำยาวเพื่อไปหากล่องได้
ผมควรที่จะไว้ตรงไหนกล่อง จริง ๆ แล้ว
กล่องแบตอะไว้ไว้ใกล้ๆเอาไว้ใต้เตียงอะดี
ไว้ใต้เตียงดี
อืมอืม
อืม
มันจะได้ใกล้ๆกัน
เออ
ไม่ไม่เกะกะด้วย
แล้วก็เราก็เสียบปลั๊กต่อออกไปใช้นู่นใช้นี่อะไรอย่างนี้
อืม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 ก็เสียบปลั๊กออกไปจะใช้ก็เสียบปลั๊กออกไป
อ่าฮะ
อืม
อ๋อ อืม แล้วอย่างอันนี้ก็คือ แบบคันนั้นใช้งานแบบคันนี้เหรอครับ
เออเออเหมือนกันเหมือนกัน
มันก็จะกันน้ำกันอะไร
ใช่ แล้วก็ต่อสายกาวเวลาใช้เราก็ใช้ไฟฟ้าเราต่อสายกาวเวลาใช้แบตมันไม่เป็นไรเนี่ยเนี่ยดูน้ำแอร์
อ๋อ เอาสิ
เนี่ยน้ำแอร์
อืม โอ้ มันไหลมันไหลอย่างนี้เลยเหรอครับ
คือถ้า ใช่
อ๋อน้ำแอร์ก็ระบายเหมือนแอร์ที่บ้านทั่วไป
ถ้า ก็เหมือนแอร์ที่บ้านคุณนั่นแหละมีท่อน้ำทิ้ง
อืม
ถ้าคุณไม่มี
ต่อ
power plug คุณก็ต้องลากเข้าหน้าต่างเข้าอะไรไป
ถ้าไม่ต่อสายกาวเป็นไรป่ะครับ
เอ่อควรจะต่อ ก็ต่อกรณีที่ไฟรั่วมันจะไม่ดูดเรา อืมอืมก่อนไฟฟ้านะ
อืม
ถ้าใช้ไฟแบตไม่เป็นไร
อ๋อก็ต้องต้องตอกลงแบบนี้
อ่า อ่าอ่าอ่าไปถ้ามีที่ต่อก็ควรจะต่อ แต่ถ้าไม่มีก็ <laughs> ก็ระวังหน่อย แต่ว่า
อ๋อ
ถ้าใช้แบตเตอรี่ก็ไม่เป็นไรบางคนก็ไม่มีที่ต่อเขาก็เลี่ยงโดยการใช้แบตเตอรี่เอา
โอ้ขอ อืมโอเค
อืมอืม
ได้ครับแล้วผมสนใจอันเนี้ยแล้วถ้าถ้าผมทำอันนี้มันมัน
ก็เพิ่มอีกสองพันบาท
มันจะอยู่ตรงไหนได้บ้างนอกจากตรงนี้
อ่าอยู่ตรงนี้ เนี่ยมันต้องจอดรถอยู่ตรงนี้เลย
ต้องเจาะ
เจาะกันชนไม่เจาะตัวรถ
อ๋อ อันไหนเดียวกันครับ
เอาถ้าใช้สะดวกเจาะข้างมันสะดวกเพราะเรายืนเสียบอันนี้ต้องนั่งเสียบแต่อันนู้นต้องต้องเจาะ body รถอันนี้เจาะนี่ถ้าไม่อยากเสียของก็เจาะนี่ไป
อ๋อ <laughs>
เจาะเนี่ยก็นั่งเสียบเอา
อืม
เพราะว่ามัน มันไม่ต้องเจาะตัวรถไงเจาะเจาะกันชนเอากันชนมันยังเปลี่ยนได้แต่อันนี้เขาอันนี้เขาเปลี่ยนเขาเขาเจาะมาอยู่แล้ว อันนี้ผมไม่ได้เจาะให้เขาอันนี้เขาทำมาอยู่แล้ว
อ๋อก็คือจะเป็นปลั๊กแบบนี้เลยอย่างเงี้ยเราก็เสียบไฟต่อจากตรงนี้ได้
เออเออแล้วก็ เออแล้วเข้ามามันก็จะมีเบรกเกอร์ตัวแล้วก็มีปลั๊กไฟแค่นั้นแหละ
อืม
แล้วคุณเอาปลั๊กตัวผู้มาเสียบปลั๊กตัวผู้ของแอร์
อืม
พอเวลาใช้แบตก็เอาปลั๊กนั้นไปเสียบที่แบตง่ายๆเลยเออไม่มีอะไร
อืม อืม ตรงนี้ก็โอเคนะ
ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ผมก็เจาะตรงนี้ถ้าเอาตรงนี้ก็เจาะตรงนี้
อืม นับนับว่าตรงไหนดีที่สุด ก็ตรงนั้นเหรอเนาะตรงนี้แหละเนาะ
เออ ตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่นะแต่รถผมผมก็เจาะกันชน
อ๋อเหรอ
เออเออแล้ว
ไหนขอดู
รถผมคันนี้เจาะกันชนคันนู้นเจาะข้างๆแล้วแต่
คันนี้เหรอครับ อ๋อมีสองคัน
ผมมีรถโฟล์คัน อันนี้ผมเจาะกันชน แต่คอมพิวเตอร์ต้องฝั่งนี้
อ่า
เออส่วนคันโฟล์ก็เจาะข้างๆเลยข้างซ้ายเจาะเจาะแบบหัวจรวดแต่อยู่ฝั่งนู้น อืมอืมอืม
อืม เจาะกันชนดีกว่าเนาะ
เอออ่ะกันชนได้
แต่แต่ผมจะเปลี่ยนกันชนผมต้องเอากันชนใหม่มาให้ด้วยถ้าอย่างนั้น
ใช่ คุณต้องเอากันชนมาเลยแล้วจะก็ต้องใส่ ใส่ที่กันชนนั้นใหม่เลย
อืม เพราะว่ากันชนนี้ ผมจะเปลี่ยนเป็นสีดำอ่ะ
ได้ เออคุณก็ต้องเอานั้นมา
อืม
มันจะได้เจาะนั้นไม่งั้นคุณไปเปลี่ยนคุณก็ไปเจาะเอง
โอ้ยเรื่องเดี๋ยวให้เขามาส่งดีกว่า
<laughs> จะลำบากอีก เออให้เขามาส่ง
ได้ครับ
ให้ location ส่ง location ให้เขามาส่ง
อืม
อืม
โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็จะประมาณนี้เนาะไม่เตี้ยเท่าเขาเนาะ
เออ เออ ไม่สิเพราะรถคุณสูงกว่าก็สามสิบเอ็ดเซนอ่ะ
ประมาณนี้ อ๋ออย่างคอมพิวเตอร์คันนู้นมันยังเตี้ยไงครับ ก็เขาเพราะเขามีตรงนี้
เขาเขาทำไปนั่นมา
เขาทำตู้
มันของเราไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ขอบล่างสุดของเขาไง
อืม
ของเราต้องไปดูข้างหน้าใช่ป่ะสูงกว่าตั้งหลายเซน
อืมแล้วสมมุติว่าถ้าผม ผม จริงๆแล้วเราทำเตียงก็ขนมอไซค์ไม่ได้อยู่ดีเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
เนาะ
คุณต้องใส่ rack ขนมอเตอร์ไซค์
เออใส่แหลกหลัง
เนี่ยใส่ rack เงี้ยเนี่ย tow bar เงี้ยแล้วก็ใส่ rack ขนมอเตอร์ไซค์
อืมจบกว่า
อย่างนั้นได้นะผมก็มีนะ
ใช่ไหมครับ
ผมก็มีเออ ตอนนั้นทำมาหกพันกว่าบาทเอง แต่เดี๋ยวนี้แม่งขายกันเป็นหมื่นแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย tow bar เนี่ย เสียบแล้วก็เอาบันได ตรงเนี้ยบันไดพาดแล้วเข็นขึ้นมาล็อกแล้วก็ล็อกแล้วก็เอาบันไดขึ้นมาวาง
เนาะ
นี่แหละ แล้วก็ต่อไฟท้ายเข้า
ง่ายกว่า
เออ ง่ายกว่า เอาเอาเข้าในรถโอ้โหเหม็นน้ำมันอีกอะ เสียพื้นที่อีกเหม็นน้ำมันอีกคุณเอาเข้ารถนี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะ
เออ โอ้รถเยอะมากเลยอู่นี้นี่ของรถของน้าหมดเลยเหรอครับ
เออ ไม่ของผมแค่ตรงนี้ครับของผมแค่ตรงเนี้ย ตรงรถเฟียสนี่ของชาวบ้านเขาของผมแค่ตรงนี้
อ๋อ อ๋อเหรออืม
รถเก่าตรงนี้ของผม
มีสกายไลน์ด้วย
สกาลาของเพื่อน
<laughs>
สกายนะ อาร์ สามสิบของเพื่อน
โอเค
อืม
ก็ตามนี้
เอาตามนั้น
เอาแล้วก็เดี๋ยวผมเอากันชนมาให้
อืมเนี่ยผมก็ ผมคุณแล้วผมรับได้แค่อีกคันเดียวเพราะผมทำแค่วันอังคารแล้วผมก็หยุดอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อไปไป
สงกรานต์ไง
สงกรานต์เที่ยวไหนครับ
อืมอืม ไปชุมพร
ขับคันนี้ไป
ใช่ไปแคมป์กันอาทิตย์หนึ่ง
อืม
เรื่อยๆลงไปเรื่อยๆ
ผมกำลัง กำลังคิดว่า ถ้าผม เถิบไปข้างดีไหมหรือว่าตรงนี้จุดนี้ดีสุด
ตรงนี้ดีกว่าครับไปข้างมันต่ำนะ
เหรอ
ไปข้างถ้าขึ้นข้างบนมันจะเห็นไหมไอ้นี่มันเอียงถ้าคุณไปข้างมันมันอยู่นี่เลยนะ
อ่า
แล้วมันหนายี่สิบอะอยู่เกือบกลางรถอะ
อ่าฮะ
นึกออกไหมเพราะมันเอียงไม่ได้นะน้ำมันไม่ไหลไปข้างมันอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะ
อืม อ๋อมันต้องตรง
มันต้องตรง
โอ้เข้าใจละ
นี่แค่ขึ้นมาอย่างนี้นี่อยู่นี่เลยนะหนายี่สิบ
เออ
มันเอียงไม่ได้มันน้ำมันเดี๋ยวน้ำมันออกข้างหน้า น้ำออกหน้ากากไม่ได้อยู่
อืม
ถ้าหลังคาสูง อยู่อย่างนี้ดีกว่า
อืมผมขอไปดูคันโน้นอีกทีหนึ่งคันหลังคาเตี้ย แต่ยังไงก็ต้องข้างหลังท่าหลังแล้วเนาะ
ครับให้มันพ่นตามยาวดีกว่าครับ
เปิดได้ไหมครับเปิดได้ไหม
พ่นตามยาวดีกว่า
อืมขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับ
เดี๋ยวก็กำลังมาเนี่ยเนี่ยจากเนี่ยถึงเนี่ยสามสิบเอ็ด
<laughs> อ่าฮะ
แค่นั้นแต่นี่เขาเตี้ยเพราะรถขับหลังคาเตี้ยของคุณสูง
อืม อืม
คุณมองกระจกหลังคุณจะไม่เห็นไอ้นี่เลย มองไม่เห็นครับ
โอ้เย็นเฉียบเลย
เย็นเย็น
อืมนอนสบายเลยนะครับ
นอนสบายครับนอนสบาย
อืม
ติดแอร์ต้องติดหน้าร้อนจะได้รู้ว่ามันเย็น
อืมแล้วอย่างปลั๊กพวกนี้ผมก็ต้องทำเองเนาะ
ผมก็ทำเองพ่วงไปจากปลั๊กนั้นอ่ะ
ผมผมไม่มีความรู้เรื่องปลั๊กเลย
พ่วงพ่วงพ่วงจากปลั๊กที่ผมทำไว้โอ้ยโทษ
โอ้ย ไม่เป็นไรครับอืมอันนี้มีห้องน้ำด้วย
อ่าอ่าไปห้องน้ำแต่เขาใส่โถมาเคลื่อนที่
อืม
โถมาเคลื่อนที่
รายการ
เออ
โอเค งั้นเดี๋ยว
อืม
ฝากน้าเหลิมไว้ณตรงนี้เลย
เออเรามีไลน์กันไหมเรามีไลน์กันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแลกไลน์กันครับ
add ไลน์แล้วก็ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ผมรายละเอียดเพราะผมเก็บประวัติไว้ในเซิร์ฟเวอร์
ได้ โอเค
ผมจะเก็บประวัติว่าใครทำอะไรไปเมื่อไหร่อะไรไงเออ
เออ อ่าน้าเหลิมฝากร้านหน่อยได้ไหมครับพอดีผมทำเป็น ยูทูบเบอร์
อ้าวเหรอ
ใช่
อ๋อไม่รู้อะก็
ช่องวิจัยฝุ่น
อ๋อ เอ๊ะ
<laughs> อันเนี้ยแหละผม
วิจัยบุตรเนี่ยผมว่าผมเห็น
อันเนี้ยแหละผมเองนะ
อ๋ออ๋อผมว่าผมเห็นตอนตอนนั้นที่ไปแหลมท่านแต่เขาเขาเป็นแอดมิน
<laughs>
อ่าไม่ใช่ VIJAIFOON เออม่องน้อย
ม่วงน้อย อ่าเพื่อนกันเขารู้จักกับเขาใช่ใช่ใช่
เออเพื่อนกันใช่ไหม อ๋อก็จริงๆจริงๆก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่รู้จะฝากอะไรเพราะว่าทำ
อืม
มันเป็นงานอดิเรกผมผมเป็นอู่ซ่อมรถ
อ่ะ อ่าฮะ
ผมซ่อมรถเชฟโรเลตไอไอไอเออไอไอไอทำแอร์เนี่ยเป็นงานอดิเรกเป็นงานอดิเรกเสริมขึ้นมาเฉยๆ
อ๋อ อ๋อ
เออผมก็รับไม่ได้เป็นงานหลักอะไรรับอาทิตย์ละสามคันแค่นั้น
อืม
อาทิตย์ละสามคันแต่ต้องโทรนัดกันก่อนเออเออ
อืม
นี่ก็มี rate บ้างมีอะไรบ้างเพราะผมก็มีงานหลักของผมอยู่
อ่าโอเค
อ่าเออเออ
ถ้าใครอยากติดแอร์ก็มาโทรหาน้าเหลิมได้
ก็ได้ครับครับอ่า
อืมบอกเบอร์เลยนะเหลิม
ก็ เบอร์เบอร์ศูนย์แปดเก้าเก้าหกสองห้าเจ็ดศูนย์ห้า
โอเค
เออถ้า Google Map ก็ search คำว่าอู่น้าเหลิมก็เจอเลย
ได้อุณเหลิมอยู่หลังลิซึม
เออสมัยก่อนตรงนี้มันเป็นร้านเหล้าชื่อลิซึม
ผมต้อง search มาเนี่ยถึงจะเจอ
บางคนเข้าใจว่าไอ้ร้านลิซึมที่มันอยู่ตรงประชานุกูล
นู่น เออคนละที่ผมตอนแรกผมว่าเอ๊ะมันมีสองลิซึมเหรอ
เออเออมัน
เออ
มันไอ้ร้านเนี่ยเสร็จชื่อลิซึมเหมือนเขาแต่มันก็เจ๊งไปแล้วไงแต่งี้คนเช็คอินครั้งแรกมันเป็นชื่อนี้มันก็เลยอยู่อย่างนั้นไง
โอเค แอร์ที่เราติดก็คือแอร์ของจีน
ใช่ยี่ห้อไฮเซนนะ
มันมีปัญหาบ่อยไหมครับ
ไม่ไม่มีครับตั้งแต่ยี่ห้อเดิมยี่ห้อชิปผมใช้ก็ไม่มีอะไร
อืมโอเค
เพียงแต่เพราะว่าผมต้องการ ไอ้แอร์จีเนี่ยมัน
แปลงได้
พูดง่ายๆ เออ ฟังก์ชันมันน้อยมันแปลงง่าย
อืม
มันถอดพัดลมแล้วคอมมันไม่หยุดไอ้พวก
อืม
แอร์ที่ดีๆแพงๆมันหยุดไง พอถอดพัดลมมันไม่มีกระแสไหลพัดลมแล้วกล่องมันสั่งคอมหยุดมันกลัวคอมพัง
ครับ งั้นแสดงว่าน้าเหลิมไม่ได้ไม่ได้ทำรถแคมป์
ไม่ครับไม่
ไม่เลยทำแค่แอร์รถอย่างเดียว
ติดแอร์อย่างเดียวเลยครับ
อ๋อคือติดแอร์โอ้โห
อ่าอย่างแบตเตอรี่ก็มีจิ๊บจิ๊บ
อ่า
อ่าแล้วก็ภายในก็ เอ็ม กับอ่า
อ๋อก็แบ่งงานกันไปเลย
ก๊อฟอ่าอ่าอ่ามีก็คือจะแนะนำคนที่รู้จักให้อ่ะเราเราก็ไม่ได้ไม่ไม่อะไรหรอกมีแนะนำคนที่รู้จักให้แต่ให้ลูกค้าไปเลือกเอาเอง
อืม โอเคขอขอบคุณน้าเหลิมมากครับ
เออเออ ครับครับขอบคุณครับ
ใครสนใจอยากติดแอร์ก็ มาหาน้าเหลิมได้นะ
อืม
ไปแล้วครับ